ดาเรียส่งอ๋อมสามีสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้าย ลอยอังคารอ๋อม อรรคพันธ์ที่เกาะเต่าที่ที่อ๋อมดาเรียได้พบรักกัน เป็นเวลา1 เดือนแล้วที่พระเอกในดวงใจของใครหลายคนอ๋อม อรรคพันธ์ได้จากไปตลอดกาลไม่มีวันกลับ โดยดาเรียเชฟรุกภรรยาสาวสุดที่รักของอ๋อมก็ยังคงอยู่ที่เมืองไทยยังคงคิดถึงสามีที่จากไปสุดขั้วหัวใจ อยู่ในดวงใจผู้เป็นภรรยาตลอดไป โดยในล่าสุด ครอบครัวอ๋อมคนสนิท พร้อมด้วยดาเรียผู้เป็นภรรยา ได้จัดงานทำบุญให้อ๋อม ทุกคนมารวมตัวกันด้วยความรักและคิดถึง โดยได้จัดงานที่เกาะเต่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่อ๋อมนั้นรักที่สุด เพราะชอบดำน้ำที่นี่ และยังเป็นที่ที่ได้พบรักกับภรรยาอีกด้วย โดยดาเรียได้โพสต์ไว้ว่า 1 เดือนผ่านไป วันนี้พวกเราทุกคนมาอยู่ณที่แห่งนี้ สถานที่ที่คุณรักที่สุดเพื่อคุณ พวกเราคิดถึงคุณมาก คุณจะอยู่ในดวงใจของเราตลอดไป และยังมีภาพบรรยากาศงานทำบุญ ที่ดาเรียได้ลงมือช่วยจัดดอกไม้ประดับที่รูปให้อ๋อมสามีสุดที่รักด้วยตัวเอง และช่วงเวลาที่ทุกคนพากันไปลอยอังคาร โปรยเถ้ากระดูกลงสู่ทะเลส่งดวงวิญญาณอ๋อมเดินทางไกลที่เกาะเต่า